สมาชิกใหม่ นมก็ไม่ยอมดูด ขายาวๆเฮ็ดเซ็งเลงอยู่นี่ อ่า บ่จักพอมึงตินี่ มันมาฟุดฟัดฟัดใส่เด้อบังหูจังบาดเด้ เลิกละฟุดขายาวลงโค้งเคง ลูกก็บ่ลูก อยู่หันหลังบ่ต้องดิ้นนี่นี่ ฝุ่นออกใหม่ๆฝุ่นน้องกำลังออก ก็ยังเขาจะบ่กินน้องงัวเด้อบ่ได้ ไม่ไปได้กินจังเม็ดตรงเนี้ย โอ้ยพากันกินได้วะ แต่ว่าสุกแล้วขันอยากเด้ล่ะ นี่คือว่าน้องวัวรกวัว ผู้ลังคนผู้โกโก้เนี่ยเขาก็บ่กิน มีแต่หมู่ขี้ไร่น่ะกินน้องงัว แต่ว่านี่ก็คืออยากนำเขาอยู่ <laughs> สงสัยสิกินไร่บ่คือ พุ่น